เมื่ออาหารสะสมสะดุดถึงขั้นวิกฤตเมื่อไหร่ พืชก็จะสลัดดอก สลัดผลอ่อน และเอาต้นไว้ การแต่งดอกเป็นการคงไว้ซึ่งอาหารสะสมช่วยผลักดันให้ทุเรียน พัฒนาดอกและผลอ่อนไปสู่เป้าหมาย ตามไปดู หนึ่งลูกเราควรจะไว้หนึ่งช่อเรา ไว้แบบนี้ได้เลยครับกิ่งนี้นะครับ เราจะไว้ อ่าประมาณนี้นะครับ เราไว้ประมาณนี้ได้เลยครับ ผมจะเอาช่อนี้ออกครับ เอาช่อนี้ออกครับ อ่ะเหลือหนึ่งช่อสองช่อ ผมจะเอาช่อนี้ออกด้วยครับ ไว้สามช่อครับ แล้วที่ปลายกิ่งแบบนี้ออกได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้เราไว้ได้ประมาณสองลูกนะครับ อ่ะเราเลือกไว้ตรงนี้ อ่ะเราเลือกไว้ประมาณนี้ครับ